สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ เรามาเรียนในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารเด็กๆนะ การเปลี่ยนแปลงของสารจะมีอยู่สองรูปแบบนะเด็กๆฟังนะมีสองแบบคือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้หมายความว่า เมื่อสารมีการเปลี่ยนแปลงสารเหล่านี้ก็สามารถกลับมาสู่สารเดิมได้ขยับมาก็ได้ลูกไม่เป็นไรโอเคขยับมาเลยค่ะแล้วก็อีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับไม่ได้นะคะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเจ้าสารเหล่านั้นเมื่อเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณสมบัติเปลี่ยนไปเลยไม่สามารถกลับมาสู่สารเดิมได้มันจะมีอยู่สองรูปแบบนะคะเรามาดูรูปแบบแรกนะคะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะสังเกตจากอะไรการเปลี่ยนแปลงที่มี ที่ยังสามารถคงสารเดิมได้กลับสู่สารเดิมได้อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงสถานะสถานะอย่างไรสมมติน้ำแข็งโดนความร้อนกลายกะหลอมเหลวกลายเป็นของเหลวใช่ไหมคะเราเอาของเหลวที่เป็นน้ำของเหลวเนี่ยไปแช่ตู้เย็นแช่ช่องฟรีซมันกลับเป็นของแข็งต่อได้อีกไหมได้นี่แหละเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะหรืออย่างเช่นการละลายอย่างเช่นแม่เอาเกลือกับน้ำไปละลายเสร็จแล้วแม่อยากได้สารเดิมคือเกลือมาแม่ทำยังไงแม่ก็เอาน้ำเกลือนั้นไปต้มแล้วให้มันเกิดการระเหยแห้งเมื่อระเหยแห้งน้ำระเหยไปจนหมดมันจะเหลือ เกลือที่จะติดกับก้นภาชนะนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าการละลายฉะนั้น การที่จะได้สารเดิมนะคะหรือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะมีอยู่สองรูปแบบคือหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสถานะแน่นอนได้สารเดิมและการละลายก็จะได้สามารถกลับสู่สารเดิมได้เราสังเกตยังไงว่าเราได้สารเดิมค่ะมันไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า บางครั้งเราเอาเกลือกับน้ำผสมกันแน่นอนเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นสารใหม่ใช่ไหมแต่พอเราเอาไปต้มแล้วน้ำมันระเหยไปจนหมดมันก็ยังเหลือเกลือที่เป็นเม็ดที่เป็นของแข็งอยู่เหมือนเดิมเด็กๆน่าจะเคยทดลองอยู่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติยังเหมือนเดิมนะคะ ทำให้กลับสู่สภาพเดิมได้นะคะก็เหมือนเมื่อกี้แม่บอกน้ำแข็งเมื่อได้รับความร้อนเกิดการหลอมเหลวเป็นของเหลวพอเราเอาของเหลวที่เป็นน้ำเนี่ยเหลวๆเนี่ยไปแช่ช่องฟิตมันก็กลับไปเป็นของแข็งได้อีกเหมือนเดิมนะคะมวลยังคงคงที่นะคะลักษณะมวลนะคะองค์ประกอบของมันยังคงเหมือนเดิม เรามาดูอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้เหมือนที่แม่พูดเนาะอย่างเช่นเนี่ย น้ำน้ำแข็งเป็นสถานะเป็นน้ำยังเป็นสารเดิมนะเหมือนกันเหมือนที่พูดนะคะน้ำแข็งเมื่อได้รับความร้อนเกิดการหลอมเหลวนะคะกลายเป็นของเหลวเสร็จแล้วเราเอาจะเอาของเหลวตัวนี้กลับไปแช่ช่องฟิตก็กลับมาเป็นของแข็งได้อีก อ่าแล้วก็อยากให้เป็นของเหลวได้ไหมได้ให้มันกลับไปกลับมาได้เราก็แค่เอาออกมาจากช่องฟิตมันก็เกิดการหลอมเหลวก็กลายเป็นของเหลวมาอีกกลับไปกลับมาได้อันนี้แหละเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะสองสิ่งนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางสถานะนะหรือจะหรือการฉีกกระดาษการฉีกกระดาษก็ยังมีคุณสมบัติเดิมนะคะเพียงแต่รูปร่างเปลี่ยนไปเท่านั้นเองแต่ยังมีคุณสมบัติเดิมนะคะ กระดาษยังใช้งานได้ไม่ได้เกิดสารใหม่นะคะยังคง ต่อไปเนี่ยเหมือนแม่พูดเมื่อกี้น้ำเกลือละลายในน้ำนะคะน้ำเอาไปละลายในน้ำโอเคเราเหมือนดูเหมือนรูปร่างมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะระหว่างที่มันละลายในน้ำแต่พอเราเอาน้ำเกลือที่ละลายในน้ำนั่นไปต้มนะคะแล้วเกิดการระเหยแห้งนะคะมันก็จะเหลือเป็นก้อนเกลือตัวนี้แหละค่ะติดอยู่ภาชนะเจ้าเกลือเหล่านี้ก็จะมีคุณสมบัติเดิมเป็นของแข็งนะคะมีรสเหมือนเดิมนะคะอ่า โอเคทีนี้เรามาดูต่อ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงสถานะเกิดขึ้นเมื่อสสารได้รับความสูญเสียความร้อนได้นะคะสูญเสียความร้อนเหมือนตัวนี้น้ำแข็งได้รับ ดูดพลังงานเข้ามาหรือสูญเสียความร้อนเนาะก็จะทำให้เกิดการหลอมเหลวไปกลายเป็นของเหลวนะคะดูตัวอย่างอย่างเช่นได้รับความร้อนเกิดการหลอมเหลวเกิดกลายเป็นไอหรือเกิดการระเหิดส่วนการสูญเสียความร้อนสูญเสียความร้อนคือการดูดกลืนพลังงานนะคะ คำว่าสูญเสียความร้อนคือดูดกลืนอ่าคลายพลังงานคำว่าได้รับความร้อนก็คือ ดูดกลืนพลังงานเข้ามาทำให้มันร้อนขึ้นคำว่าสูญเสียก็คือมันคลายพลังงานความร้อนออกไปจึงทำให้มันรู้สึกว่ามันเย็นลงนะคะฉะนั้นลักษณะการสูญเสียความร้อนก็อย่างเช่นการแข็งตัวก็คืออุณหภูมิมันต่ำลงการควบแน่นก็คืออุณหภูมิต่ำลงแข็งตัวเกิดจากอะไรอย่างเช่นของเหลวเมื่ออุณหภูมิต่ำลงกลายเป็นของแข็งนะคะส่วนการควบแน่นอย่างเช่นไอน้ำนะคะลอยขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศเจอความเย็นเกิดการควบแน่นเจ้าไอน้ำเหล่านั้นก็รวมตัวกลายเป็นของเหลวได้นะคะนี่แหละค่ะหรือแม้แต่ทั้งการระเหิดกลับระเหิดกลับก็คือไอน้ำได้รับความเย็นถึงจุดเยือกแข็งแล้วมันเป็นยังไงคะมันมันมันเย็นจัดถึงจุดเยือกแข็งนะคะจนมัน ข้ามสถานะแทนที่ไอน้ำจะค่อยๆเกิดการควบแน่นเป็นของเหลวแต่มันไม่การระเหิดกลับคือจากไอน้ำข้ามมาเป็นของแข็งเลยนะคะอันนี้ก็เกิดจากการสูญเสียความร้อนหรืออุณหภูมิต่ำลงนั่นเองตรงนี้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็คือการได้รับความร้อนหรือดูดกลืนพลังงานอุณหภูมิสูงขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูการละลายบ้าง การละลายนะคะ คือการที่สารชนิดหนึ่งถูก ละลายแตกตัวออกเป็นอนุภาคเล็กๆและแทรกอยู่ในสารชนิดอื่นนะคะในตัวทำละลายแน่นอนคำว่าการละลายจะมีอยู่สองสิ่งลูกมีตัวทำละลายกับตัวถูกละลายนะคะฉะนั้นถ้าเกิดแม่ถามพวกเราว่า เจ้าสารสองสิ่งนี้คือตัวทำละลายกับตัวถูกละลายอะไรจะมีมากกว่ากันระหว่างตัวถูกกับตัวทำเด็กลองตัวทำใช่ไหมคะใช่คุณถึงจะไปทำเขาได้แล้วค่อยให้เขาละลายได้ฉะนั้นตัวทำละลายก็ต้องย่อมมีปริมาณมากกว่าส่วนใหญ่ตัวทำละลายมันก็จะเป็นลักษณะเป็นน้ำนะคะเป็นน้ำนะคะส่วนใหญ่ตัวทำละลายจะเป็นของเหลวเหมือนตัวนี้เราก็เอาเกลือไปละลายกับน้ำน้ำก็มีมากกว่าเกลือจึงทำให้เกลือนั้นละลายนะคะเกลือถือว่าเป็นตัวถูกละลายเพราะเจ้าน้ำไปทำให้เกลือละลายน้ำก็คือตัวทำละลายนั่นเองนะคะแบบนี้นะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อการเปลี่ยนอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะก็คือสามารถกลับมาสู่สารเดิมได้หรือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ แต่มามาดูตัวนี้บ้างตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คู่กันแบบนี้ผันกลับไม่ได้นะคะก็คือมันเปลี่ยนสถานะไปเลยคุณสมบัติไปเลยนะคะไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ฉะนั้นเรามาดูว่ามันมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมันผันกลับไม่ได้มันไม่สามารถกลับมาสู่สารเดิมได้มันเป็นยังไงเรามาดูค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดสารใหม่นะคะเกิดสารใหม่ก็คือเกิดจากสารชนิดหนึ่งสลายตัวหรืออาจจะเกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปผสมกันแล้วเกิดเป็นสารใหม่สังเกตว่ามันจะมีสารใหม่เกิดขึ้นสมบัติทางเคมีเปลี่ยนไป ทำให้กลับมาสู่สารเดิมได้ยากนะคะมวลเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเช่นดูตัวนี้นะคะ นี่แน่นอนเราเห็นชัดเลยเนาะเราเอากระดาษไปเผาแน่นอน เราฉีกกระดาษมันก็ยังมีคุณสมบัติมีมวลเหมือนเดิมใช่ไหมคะเราเอามาต่อกันได้แต่ถ้าเกิดเราเผากระดาษล่ะแน่นอนกระดาษเหมือนเดิมไหมลูกสมบัติเหมือนเดิมไหมจากที่เป็นอ่าเป็นเยื่อกระดาษเป็นเยื่อไม้ไผ่เป็นเยื่อไม้ใช่ไหมคะพอเผาเสร็จปุ๊บกลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นขี้เถ้าแน่นอนเจ้าขี้เถ้าเหล่านั้นจะกลับมาเป็นเยื่อไม้เหมือนกระดาษสีขาวๆแบบนี้ได้เหมือนเดิมไหมอ่าไม่ได้นั่นแหละเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบอะไรคะผันกลับไม่ได้มันจึงเกิดสารใหม่สารใหม่เหล่านั้นก็คือขี้เถ้าตัวอะไรที่ทำให้เกิดขี้เถ้าล่ะอย่างเช่นการเกิดควันเกิดเปลวไฟออกซิเจนไปช่วยทำให้มันติดไฟนะคะมันก็ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งผลไม้สุกแน่นอนผลไม้สุกจะให้มันกลับมาสู่สารเดิมได้ไหมไม่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะผลไม้สุกนะคะก็ไม่ได้นะคะเรามาดูเราสังเกตยังไงว่าเจ้าสารเหล่านั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับไม่ได้เรามาดูค่ะหนึ่งมีตะกอนเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีฟองแก๊สมีฟองแก๊สเหมือนเวลาเราเติมน้ำ เติมเติมอะไรนะน้ำโซดานะคะลงไปแล้วมันมีฟองแก๊สฟู่ออกมาไอ้ตรงนั้นแหละค่ะเหมือนเราเปิดเปิดกินน้ำน้ำโซดาหรือเปิดกินน้ำโค้กที่มันมีฟองแก๊สเนี่ยเจ้าฟองแก๊สเหล่านั้นพอฟู่ไปเรื่อยหายไปเลยไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะกลิ่นหรือสีเปลี่ยนไปก็เหมือนตัวเนี้ยเหมือนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะสีเปลี่ยนไปไหม อ่ากลิ่นก็เปลี่ยนไปใช่ไหมกล้วยดิบกล้วยสุกเนี่ยต่างกันเลยนะทั้งกลิ่นทั้งสีนะลูกเนาะอ่ากลิ่นหรือสีที่เปลี่ยนไปจากเดิมอุณหภูมิของสารเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะเหมือนตัวเนี้ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจึงทำให้เจ้ากระดาษนั้นไม่เป็นเถ้านะคะ อ่าแบบนี้เนาะอ่าโอเคเรามาดู งั้นแม่จะขอจบ